สวัสดี FC ช่อง บิ๊กเซอร์เวย์ ทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่ผมจะมาทำไอศครีมนะครับ ไม่ได้ทำคลิปมา หลายวันแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะมาทำคลิป คลิปที่แล้วเป็นคลิปไอศครีมสตรอเบอรี่นะครับ เดี๋ยว คลิปนี้เป็น คลิปเกี่ยวกับการทำไอศครีม รสโอวัลตินนะครับ ใช้โอวัลตินทำนะครับ เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยนะครับว่า สูตรนี้จะใช้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขอไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ มาเตรียมวัตถุดิบ มีไม่กี่อย่างนะครับ แตกต่างจากครั้งที่แล้วนิดนึงนะครับ ครั้งนี้เป็นใช้ วิปครีมนะครับวิปปิ้งครีม แบบหวานนะครับ นี่ผมซื้อเตรียมไว้แล้วนะ นี่นะครับ เป็นแบบผงนะครับ แล้วก็ อันนี้ของครั้งที่แล้วที่ใช้ยังไม่หมดนะครับ ยังเหลืออยู่ ครึ่งหนึ่งครับ ผมจะเอามาใช้วันนี้ให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะไว้นานๆเดี๋ยวจะเสียนะครับ เอามาใช้รวมกัน แล้วก็ นมข้นหวานนะครับ แล้วก็ได้ผมซื้อนมนี้เตรียมไว้แล้วนะครับ ซื้อนมข้นจืดนะครับ นมโคแท้ 100% นะ มาใส่รวมทำไอศครีมนะครับ ผมจะ ตีวิปปิ้งครีมให้เข้ากันก่อนนะครับ ตีให้มันฟูขึ้นก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยผสม กับรสช็อกโกแลตนะครับ แล้วก็นมข้นอีกทีนะ แบบนี้เป็นแบบผงนะครับ ผงสีขาวนะเนี่ย มันจะใช้นมแทนนะครับ เป็นนมข้นนะครับ แทนน้ำนะ ใส่แทนน้ำนะครับอันนี้ ตีวิปปิ้งครีมให้ฟูขึ้นตัวนะครับถึงจะเอาไปผสม กับ โอวัลตินนะครับหรือว่าเป็น รสไอศครีมที่เราเตรียมไว้นะครับ ว่าเราจะใช้รสไหนนะ ตีไป สักพักนะครับจนกว่าวิปปิ้งครีมจะฟูขึ้นตัวนะครับถึงจะเอาไป ผสมได้นะ วิปปิ้งครีมผมนี่เป็นแบบรสหวานนะครับ มันจะมีแบบว่ารสหวานรสจืด อยู่ที่เราจะเรียกใช้นะครับ ตีให้ ฟองตัวอีกทีนะครับเดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับ วันนี้ผมทำเยอะพอสมควรนะ ทำไว้กินช่วง ร้อนๆแบบนี้นะครับ ผมแช่เย็นประมาณ 6 ชั่วโมงนะครับ ก็สามารถที่จะนำมากินได้แล้วนะ ตอนนี้เริ่มฟูขึ้นมาแล้วนะครับวิปปิ้งครีม เดี๋ยวจะคนไปอีกสัก แป๊บหนึ่งนะครับ ให้ฟูตัวฟองตัวมากกว่านี้นะ ใครที่มีเครื่องหมุนก็จะง่ายนะเพราะว่าเครื่องหมุนนี่จะไวนะถ้าคนแบบนี้จะช้าหน่อยนะครับแต่ ก็ได้ผลอยู่นะ แต่ใช้เวลานิดนึงนะครับ เริ่ม ฟูขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้คนมาได้ สักแป๊บหนึ่งแล้วนะครับก็เริ่มเป็น ข้นๆขึ้นมานะก็อาจจะน่าจะใช้งานได้ดีแล้วนะ เดี๋ยวผมจะใช้นม เอานมข้นเข้าใส่นะ ใครที่ชอบหวานก็เอาน้ำตาลก็ใส่เพิ่มได้นะครับแล้วแต่สูตรเลยนะ ใครที่ชอบหวานหวานมากๆนะครับก็น้ำตาลใส่เพิ่มได้นะ ผมนี่จะ ไม่ค่อยให้หวานมากนะครับก็จะใส่ประมาณนี้นะ ใส่ประมาณนี้นะครับนม อันนี้เดี๋ยว ใส่ให้หมดเลยก็แล้วกันนะครับเพราะว่าครั้งที่แล้ว ผมใช้ไป ประมาณ ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับนมข้น หวานนะ ใครจะใส่เป็นน้ำตาลทรายขาวก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นใส่เป็นน้ำตาลทรายแดงก็จะไอศครีมจะออกเป็นสีแบบข้นๆสีแดงๆนะครับ ถ้าใส่เป็น น้ำตาลทรายขาวก็จะออกเป็น ขาวๆหน่อยนะครับ แต่รสชาติก็จะหวานนะ แต่ถ้าใส่นมข้นนี่จะออกหวานๆมันๆนะครับ แต่ว่าใส่ ถ้าทำเป็นไอศครีม กะทิก็อาจจะใช้ น้ำตาลนะครับ แต่ว่าถ้าทำไอศครีมแบบนี้คือ เราไม่ต้องใช้น้ำตาลก็ได้ครับใช้เป็นนมข้นอย่างเดียวก็พอนะ หลังจากใส่นมข้นหวานเสร็จนะครับ ก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายนะครับคือ ใส่ผง โอวัลตินนะครับที่ผมเตรียมไว้นะ อันนี้ ถ้าใครจะทำเป็นรส วานิลาหรือว่า ทำเป็นสตรอเบอรี่อย่างที่ผมทำคลิปแรกนะครับก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นรสแบบ รสกล้วยหอม หรือว่าเป็นโกโก้ ผลไม้อะไรได้หมดนะครับ ทำได้หมดนะครับ อันนี้ผมมาใช้เป็นโอวัลตินนะครับ อันนี้เป็นคลิปที่2ที่ผมทำนะ เดี๋ยวติดตามคลิปที่3นะครับว่าผมจะทำเป็น รสอะไรต่อนะครับ อันนี้รสสตรอเบอรี่รสโอวัลตินผ่านไปนะครับ ใครชอบเข้มข้นหน่อยก็ใส่เยอะๆนะครับ นี่นะครับรส โอวัลติน วัตถุดิบไม่ได้มีอะไรมากนะครับแค่ไม่กี่อย่างเองนะครับ วัตถุดิบแค่ 3-4 อย่างนะครับ ไม่เยอะนะไม่ยุ่งยากนะครับทำไอศครีมแบบนี้ ทำไว้กินเองช่วง ร้อนๆนะครับ แช่เย็นไม่กี่ชั่วโมงก็ได้กินแล้วนะ เดี๋ยวผมจะคนไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ ให้เข้าตัวกันแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาไปแช่เย็นนะ เดี๋ยวใส่เพิ่มอีกนิดนึงนะครับ เพิ่มความเข้มข้นของ รสชาตินะครับ รสชาติโอวัลติน นี่เหลือครึ่งหนึ่งครับสามารถทำได้อีกรอบหนึ่งเลยนะครับเนี่ย ได้เยอะนะครับค่อนข้างเยอะนะครับ30ซองละ30กว่าบาทเองนะ ทำไอศครีมได้ตั้งหลายรอบนะ 2-3 รอบนะ อันนี้คน เริ่มหนืดได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะนำไปใส่ภาชนะที่เตรียมไว้นะ เตรียมแช่เย็นต่อไปนะครับ ตรงไหนในหนืดแบบนี้นะครับไอศครีมนะ แช่ไว้ประมาณ6ชั่วโมงนะครับ จะเอาออกมาคนอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ว่าผมจะคนรอบเดียวไปเลยนะ เพราะว่ารอบนี้ก็หนืดพอสมควรแล้วนะครับ เก็บเต็มถ้วยพลาสติกนะ ก็กำลังดีนะครับประมาณนี้ ถ้ากินหลายๆคนนี่ได้เลยนะถ้ากินคนเดียวนี่ หลายวันนะครับก็จะหมดนะแบบนี้ นี่ถ้าซื้อกินนี่คือหลาย ไม่ต่ำกว่า100 บาทนะครับแบบนี้ทำไมราคานี่คือ100 200ขึ้นนะครับ ถ้าเยอะแบบนี้นะ เสร็จแล้วนะครับไอศครีมรส โอวัลตินนะครับ เดี๋ยวแช่เย็นนะครับเดี๋ยวมาติดตามดูนะครับว่า ออกมาจะเป็นยังไงนะ เตรียมแช่เย็นแล้วนะ แช่ช่องฟิตนะ แค่6 ชั่วโมงก็แข็งตัวแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับว่าเป็นยังไงต่อนะครับ มาลองชิมดูนะว่ารสชาติจะ ใช้ได้ไหมนะครับ จะมาดูไอศครีมที่ แช่ช่องฟิตไว้นะครับ ตอนนี้ได้ประมาณ1 วันกับอีก1 คืนนะครับ ผมทำเสร็จเมื่อวานนะแต่ว่าเอาประมาณ แช่เย็นไว้6 ชั่วโมงนะครับเอามาดู ไอศครีมยังไม่แข็งตัวนะครับ ก็เลยเอาแช่ไว้ ต่ออีก1 วัน ตอนนี้เริ่มแข็งตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวลองมาชิมดูนะว่ารสชาติเป็นยังไงนะ ตอนนี้ใช้ได้แล้วนะครับประมาณนี้ ไม่แข็งมากนะพอที่จะเอาช้อนขูดออกได้นะ นี่รสโอวัลตินนะครับที่ทำไว้ รสชาติใช้ได้นะครับหวานหวาน มันหวานมันๆนะเพราะว่าผมใส่นมข้นเข้าไปด้วยนะครับ ก็ใครที่ชอบนะครับลองไปทำดูนะ ใช้วัตถุดิบไม่กี่อย่างนะครับ ทำไม่ยากนะทำง่ายๆนะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับผม อันนี้เป็นคลิปที่2นะครับในการทำ ไอศครีมรสโอวัลตินนะ ใครที่ชอบทำเป็นโกโก้หรือว่า วานิลานะหรือว่าเป็นผลไม้ก็ได้นะ อันนี้ผมจะ เอาไปแช่แข็ง อีก สัก พักหนึ่งนะครับให้มันแข็งให้แข็งตัวกว่านี้นะอันนี้ยังไม่ค่อยแข็งตัวเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ใช้ได้แล้วนะครับ พอที่จะรับประทานได้แล้วนะ ถ้าแช่แข็งอีกสักนิดนึงนะครับ จะ ใช้ได้กว่านี้นะให้แข็งตัวอีกนิดนะครับ อันนี้ก็ดีแล้วนะเอาออกจากตู้เย็นมามันก็อากาศร้อนๆนะครับช่วงนี้ มันก็จะละลายง่ายหน่อยนะ ถ้าสมมุติว่าทำน้อยกว่านี้ ก็อาจจะประมาณ7 ชั่วโมงก็แข็งตัวแล้วนะ เพราะครั้งที่แล้วผมทำไม่เยอะนะครับนิดเดียวนะ ก็เลยแข็งตัวไวนะ แล้วก็ วัสดุมันหนาด้วยนะครับ กินไปได้หลายวันอยู่นะครับ แบบนี้นะ ก็เดี๋ยวผมจะเอาไป แช่เย็นอีก สักพักหนึ่งนะครับ ประมาณ วันสองวันก็ คงแข็งตัวมากกว่านี้นะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากช่อง เฟสบุ๊ก นะครับ น้ำพริกน้ำย้อยแม่สมเพียรนะครับ ฝากติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ